ไงบอสไง
ส่งให้ตัวเอง ก็
ส่งขึ้นก็อัพขึ้นไลน์
ส่งเป็นลิงก์อย่างนี้ก็ได้ไงนะ
เออว่ะเออจริงไอ้สัส
ส่งเป็นลิงก์ก็มึงก็เข้า Discord ในมือถือ
Yeah
แต่ไอระบบคีปในไลน์ดีนะกูเก็บ นู่นเก็บนี่
Keep your head down motherfucker
ไม่ใช่ ให้ดูเป็นตัวอย่าง
อะไร
ระบบคีปไงอยู่เนาะ
ยามใดที่โชอาจับท็อปยอนแล้วยามนั้นเราไม่มีคำว่าแพ้
What the
กดดันแล้วกดดันแล้ว
กดดันทำเฮียสู้ไม่ได้ก็เปลี่ยนตัวเลยครับ
อะไรวะ
แต่อีกคนนึงยัง อีกคนยังไม่เรียกอีดอก
บอสไง motherfuckers
เอาละไอ้บอสไปแล้วไอ้บอส
บอสไงไอ้เหมือนไอ้อื้อแหละ
โอ้ยไอ้บอสตบแรกไอ้เหี้ยบอส
ไอ้บอสโอ้ย บอสไอ้เวล เอ้าไอ้บอสโดนแล้ว
โอ้บอสฟีเวอร์
เฮ้ยจะตายอยู่แล้วมันฮิวครับ
อมตะไงมันอมตะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
ป้อมโดนยิว
เอาไตซูโยไปไหนวะน่ะ
มีซอมด้วยนะอยู่เนาะ
ตอมอยู่ไหนเอ่ย
ซอมอยู่ในใจ
เอาอยู่ในใจมันป้ามึงดิ โอ้ยโหมันปาดไข่เขา
มาใครครับ
ป้อมป้อมป้อมช่วยหน่อยป้อม
ป้อมไม่ป้อมไม่เปิ้มไม่อะไรกูเรียบร้อยหูโดนรูดกูโดนรูด
รูดเสารูดเสา
<laughs> ไอ้เพิ่มบอกว่าเรื่องของกู
ไอ้เบิ้มจะหัวร้อนเนาะ เบิ้มมันจะจำได้ว่าถ้ากูพิมพ์ว่ารูดเสารูดเสาแล้วก็แท็กมา
<laughs> จำได้เลย
สตันหาป้ามึงเหรอไอ้เหี้ยฮะ
อ้าวก็เป็น the way you are ไง
The way you are คุยเลยนะหัวแม่งโอ้โหแม่งไม่โดนไอ้สัส วักครับ
เฮ้ยมันกลับมาเอาแล้ว
เฮ้ยโหมากะลีออนไลน์ว่ะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
มากะลีผลด้วยบอกให้
ซอมบ้าตัวนี้เนี่ย
ป้อมมึงยิงสักตัวนี้ป้อม
ป้อมยิงเหี้ยโดนซอมบ้ายิงเละเทะหมดแล้ว
เราไม่มีวันแพ้นะเว้ย
เฮ้ยจะตายแล้ว เกนจิ
ไม่จะตายอ่ะตายอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
อะไรวะ
จะเปลี่ยนเป็นลิงแล้ว
ยอมแพ้ต่อโชคชะตา
ขอปล่อยน้ำทีนึง
ปล่อยน้ำก็เวลาหมดพอดี
<laughs> นี่ไงมาแล้ว
เอาไปล่ามันนะมีประมาณ2ตัวเองนะ
โอ้โหโอ้โห เหี้ยไอ้แม็กคีเนี่ย หมันไส้มัน
โอ้โหเห็นป้อมกูเป็นขนมเนี่ยวะ
อากาแหงแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
นี่ไงล่ะ
<laughs> ไม่ตาย ไป
<laughs>
ไอ้ไทยนูนน่ะเหรอ
หนีไปไหนล่ะไอ้หน้าหี เออบอสไง motherfuckers
เล็บเล็บเล็บ
เล็บเดมอัพตรงไหนวะนะโหเล็บเดมอัพจุกไอ้เหี้ยกูจะยิงยังไงวะ
โอ้โห แล้วเดี๋ยวอามุงทะแยงด้วยสัตว์อินดี้โคตรอินดี้เลย
ไอ้เหี้ ยยิงอย่างยากอะเล็บเดมอัพจุก
โชว์โดมิเนนต์ไงเขาบอก
ไอ้เหี้ยโดมิเนนต์แปลว่าอะไร
ไม่รู้
นะ แบบว่าไอ้เนี่ยแบบว่าประมาณว่าคลองให้ได้นานๆนะอะไรอย่างเงี้ยเราเพิ่งคลอง่ได้
นี
อ๋อนี่ปากดีซะด้วย
นั่นแหละ
ตัวอะไรวะที่พูดอะ
แหมถ้า ยิ้มไปก่อนยิ้มไปก่อน
ตัวเหี้ยอะไรวะ
ตัวอะไรที่พูดชื่ออะไรนะ
จำชื่อ
ซัช
ซัดจังไง
ไม่ได้วะ
ไลท์
ซัดจัง
อ๋อซัชจังก็ไอ้เหี้ยนั่นไง
นี่ไงมาแล้วเนี่ย
อาณาเกาะทอง
เดี๋ยวจินจะตาย
มาเลย
เฮ้ยมันจะโดนซอมบ้าฆ่าดิวะ
ผมว่าฆ่าใครไม่ได้หรอกปืนมันเบาเนี่ย
ไอสัตว์เกาะไอ้เจ้าอาหายเนี่ย
เกาะหายไปว่าอะไร
โล่เจ้าหายเกมใส่ยืนอยู่ในโล่
เปล่าออกมาให้มันจาอยู่บนพรมมันจาข้างล่างนั้นก็มีอีกขวดหนึ่งไหมอ่ะ
โอ้ยโชว์โดมิเนนต์ แม่งยัด อัดกันใหญ่เลยทีนี้
โอ้โดมิเนนต์ดีวะไปเร็ว9วิ
ปล่อยโต motherfucker ปล่อยโต motherfucker
เออ
อะไรสตันอะไรเฮ้ย เออไม่เอาเดี๋ยวพวก
เอ้ยยิงไอ้ตะปื๊ดหน่อย
ยิงโดมยิงโดมปกรณ์ลำปกรณ์ลำมาดิปกรณ์ลำ
ตบมันตบมัน
ปลุกหน่อยปลุกหน่อยแล้ว อันน่าเออ แบ็ครูบี้ออกจากเกมเฉย
เอ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ร้อย
<laughs>
แบล็คเบอร์รี่ด้วย
บูเบอร์รี่แหละ
ไอ้เหี้ยตก <laughs> ชื่ออะไรแน่
บูเบอร์รี่
ใครมันปากเลยวะ
ไอ้สัจจังไง
ไอ้เหี้ยตัวเดิมมาแหละไอ้สัตว์อาณาตัวเดิมมาแหละ
อ๋ออันนายเหี้ย
อนาลูกกะหรี่ไงสัตว์
โอ้ยยิมิไซทูโย
ตูโยฮิว ฮิวกูก่อนนะ เอาเราไม่มีซับแล้วนี่ อ๋อมีซูโย อะไรซ้ายบนเหรอซ้ายโอ้โธ่เอ้ย
ไม่เข้าก็จบ
โทรดูมีนั้นเลย
โจโนบิเนน
โดมิเนนต์อะไรวะ โดมิเนนต์ไง
เหี้ยไป
ก๊อปปี้ยังไงวะไม่ได้วะ
เอาเดี๋ยวเกม
อุ้ยไอสัตว์ทัศน์
ก๊อปปี้ไม่ได้วะ
นี่ไงการจะพิมพ์
นี่ how how the fuck
โจโนบิเนนบ่อย
ไม่
มึงอ่านออกได้ไงวายบอสเนี่ย
เดาเอาเดาเอา
เหี้ยมึงอ่านออกไม่ได้ไอ้เหี้ยมึงจะเฟกฝรั่งแต่มึงอ่านภาษาไทยออกไม่ได้
ก็เดาเอาไง อ๋อสงสัย
แค่สงสัย
สงสัย ไอ้เหี้ยเอ้ยเฟกฝรั่งไอ้สัสอ้าวติดหีติดหี
ทำไมมันไม่ตายวะ โอ้โห อย่างอึดเลย
โอ้ยเอามาตากไง
แม่งโคตรอมตะนครเลยสัส
ซอมบ้าซอมบ้าไอ้สัตว์แฮกกู ซอมบ้าอยู่ห้องซ้าย
เห็นแล้ว
มันโชว์โดมินันต์
กลับไปแล้ว
แค่สงสัยนะบอก
ไอ้จูมไอ้จูมมึง
มันเอาบาสเตียนมาฆ่าเรามาฟาก ไอ้เหี้ยบอส
บอส
อืม
บอสทำไมไม่โทรหาเขาเลยบอส
<laughs> อยากฟังอีกทำไงดีวะ
โคตรยากอะกูบอกเลย
นี่มันจะหาว่าอะไรได้บ้างวะ
เสียงบอสเนี่ยไม่ได้เลยยาก
เฮ้ยโดนแฮ็กได้ไงอะเจ๊
เอาใครตายอีกอะ
จะกด Primal Rage เนี่ยไม่ทัน
เออมันมีบาสเตียแล้ว
ถ้าได้ 3 นี่นา
เองก็แค่ลูกกระจอกตัวหนึ่งครับ
เอา
หืม
ลุมปี้มัน
ไหนอะ สะโพกอะนะ
โอ้ย
ถ้าสมมุติว่า ดุมฟิตมันในเนี่ย อันติแล้วไลฮาร์ด ยกโล่ขึ้นข้างบนจากการนอน
ดูฟิตมาในนี่อันติ ไม่การดิ
<laughs> เต็มหัวเลยเหรอ
เออมันพุ่งลงมาตรงพื้นเลย
ไอ้เฮียนี่ก็แฮกกูจังเลยเป็นเฮียเลยนะ
สงสัยเหมือนกัน
เป็นเฮียอะไรอุ้ยไอ้สัตว์ตายอยู่แล้ว
ก็มันเป็นบอส
ห้องซ้ายอ่ะแบบโคตรโลอ่ะ
มึงโชว์โดมิเนนต์ดิวะ
EMP ไปแล้วมึง
ล่วงไปเพื่อน
คนในพอยต์กูหายไปไหนวะ
บอกแกงต่อไป บอกอยู่อย่าฆ่ามันอย่าฆ่าเออ เอฟเดเกมไปเลยจ้า
ใช่แล้วจ้า แต่ก็ตายอยู่ดี
เออโชว์ดูบิเดน
บอสไง
โอ้ยจิวเวลรี่ขี้ขวากูไอสัตว์
เฮ้ยเดมอัพอะไร
เดฟเดมอัพแล้วยิงมัน
ยิงไม่ได้สายฟ้ากูไม่เกี่ยว <laughs> สายฟ้ากู
เกี่ยวไม่ใช่เหรอ
โอ้ยโอ้ยโชว์
สายฟ้าไม่นับ โอ้ยเละบอกเลยว่าเละ
เกี่ยวไม่ใช่เหรอวะ
สายฟ้ามันไม่ใช่โปรเจกต์ไซ
อ้าว
เอา99ก่อนเราจะได้มีชัย ยื้อไปก่อนเรียบร้อย
ไม่ได้วะ
ไอ้เหี้ยออเคสตราแม่ง
เจอกูไอ้สัตว์
เฮ้ยอย่าเพิ่งไอ้เหมยเอออย่าเพิ่งเสีย แฮกเก่งจริงๆอะไรฆ่ามาดิฆ่าตัวนี้ดิ
อ้าวกระโดดไปไหนกระโดดไปไหนกระโดดไปไหน
เอ อฆ่ามันก่อนมันประมาทเองไอ้เหี้ย
กระโดดไปไหนสัตว์นะสบประมาทยังไง
ปีตรงไหนปีในพอยต์ก็มา
ตรงกลางเลยยิงไอ้นั่นให้ก่อนยิงบัตเตียนก่อน
เตียนโอ้ยเพิ่งมาเตียนอยู่ไกลเกินกูยิงไม่ถึง
ชอบนะใช่ไหมไอ้สัตว์ชอบทุกเนี่ย
เออมีคนแฮกว่ะมีคนแฮกว่ะ
เออจบไปแล้ว
เทร อ้าว left the game เลย encryption
ออกเลยสัตว์อะไรฮะ
โดมิแนนต์ไปดิสัตว์
อยู่ไหน
ยังเข้าอีกล่วง
ก็ไม่เท่าไหร่นะ
โดมิแนนต์ไปดิสัตว์
นี่
easy <laughs> โดมิแนนต์บีทไง <laughs> ตัวเฮียนี่ไม่น่าได้นะ
ก็มันต้องปัดตกไปก่อนหนึ่งที่เอาไป
เรียบร้อย เรียบร้อยก๊อตยูอยู่ไหน เอ้า
ยาวเลย
นี่ปั๊มอีก <laughs> สัตว์เอ้ย
ไอ้สัตว์
แจกไพ่อะ
ไอ้โดมิเนนต์ไม่ออก
ไอ้เหี้ยปั๊มเป็นร้อยครั้งแม่งได้ต้องได้สักครั้งหนึ่งอะ